สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องทำไมต้องปลูกต้นนกน้อยนำโชค ได้โชคจริงหรือ ข้อมูลจากต้นไม้ในประเทศไทย คลังข้อมูลพันไม้เกษตรทูเดย์นะคะ ต้นนกน้อยนำโชค หรือต้นนางกวักสาริกาลิ้นทอง ก็เป็นไม้สิริมงคลนะคะ เนื่องจากมีความเชื่อว่าเมื่อปลูกแล้วจะช่วยเสริมในด้านโชคลาภ ค้าขายกิจการรุ่งเรือง นำความเป็นสิริมงคลมาสู่ตัวเองและครอบครัวนะคะ ทั้งยังช่วยให้เงินทองไหลมาเทมาอีกด้วย นกน้อยนำโชค เป็นพันธุ์พืชที่มีชื่อเป็นมงคล และมีรูปทรงส่วนใดส่วนหนึ่งตรงตามชื่อที่ได้ตั้งเอาไว้ และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นต้นไม้ที่มีความแปลกตาและสีสันสวยงามนะคะ จึงทำให้เป็นที่นิยมในการนำไปจัดสวนนะคะ แต่ชื่อต้นไม้นี้คงไม่ได้ถูกตั้งแต่ลมปาก แต่คงมาจากความเชื่อและเหตุหัศจรรย์ที่ผู้ปลูกได้รับเมื่อปลูกต้นนกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชคเป็นดอกไม้ประดับบ้านที่มีชีวิตอย่างหนึ่ง ที่เราทุกคนสามารถหาได้ง่ายๆตามร้านขายต้นไม้นะคะ และปัจจุบันเรามักพบต้นนกน้อยนำโชคตามร้านค้าต่างๆ เพราะทุกคนล้วนต้องการของนำโชคนำชัยด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ในต่างประเทศก็นิยมปลูกต้นนกน้อยนำโชคเช่นเดียวกันนะคะ ทำไมต้องปลูกต้นนกน้อยนำโชค ได้โชคจริงหรือเรารู้ว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ทุกคนขายต้นนกน้อยนำโชคมา ก็เพราะว่าทุกคนน่าจะอยากรู้ว่าต้นนกน้อยนำโชคให้โชคได้จริงหรือ ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ เราเพียงนำเสนอข้อมูลและเหตุการณ์จากคนที่เคยเจอประสบการณ์ดังกล่าวเท่านั้น แต่เราก็ควรลองใช่ไหมคะ โดยด้านเรื่องให้โชคให้ลาภก็มีคนได้บอกเล่าว่าได้ทำการปลูกต้นไม้ชนิดนี้ไว้ที่บ้าน ซึ่งก็ดูแลตามปกตินะคะ ต้นไม้มักจะออกดอกตลอดเกือบทั้งปี ตั้งแต่เพาะเลี้ยงมาก็มักจะมีโชคลาภและถูกหวยบ่อยๆ เรื่องแบบนี้ถ้าอยากจะรู้จริงหรือไม่ ก็ต้องพิสูจน์ด้วยตนเองจึงจะประจักษ์แจ้งที่สุดนะคะ ของแบบนี้ลองดูไม่เสียหาย เพราะถึงอย่างไร ต้นไม้นี้ก็มีรูปลักษณ์ที่สวยงามน่ารักนะคะ หากมีไว้ในบ้าน พอผู้คนผ่านไปผ่านมาก็คงจะชื่นชอบไม่น้อยเช่นกันนะคะ แต่เราอยากจะบอกว่าตัวคุณคือความสำเร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนนกน้อยของเราเขาจะนำอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาให้คุณเองนะคะ นกน้อยนำโชค เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบประเทศเม็กซิโก และอเมริกากลางนะคะ ในบริเวณป่าผลัดใบในสภาพอากาศเขตร้อนกึ่งทะเลทรายในบางพื้นที่นะคะ แต่ก็สามารถพบได้บางสายพันธุ์ในเขตร้อนชื้นอย่างในประเทศไทยนะคะ ลักษณะทั่วไปของต้นนกน้อยนำโชคก็คือลำต้นจะมีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะส่วนกิ่งก็จะเป็นรูปทรงกระบอกและมีสีเขียวผิวออกขรุขระนะคะ ไม่เรียบที่กิ่งจะมีน้ำยางสีขาวๆด้วยนะคะ ใบก็จะเป็นใบประกอบแบบขนนกนะคะ ซึ่งมีใบย่อยจำนวนสองคู่เรียงสลับกัน ลักษณะของใบก็จะเป็นรูปไข่เชิงรูปรีนะคะ มีความกว้างประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะคะ ความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสาม เซนติเมตรนะคะ ส่วนปลายของใบจะมน โคนใบออกเบี้ยวๆด้านขอบจะเรียบนะคะ ใบก็จะมีสีเขียวเข้ม ใบอ่อนจะมีรอยด่างสีขาวอมชมพูนะคะ ดอกการออกดอกจะออกที่ปลายกิ่งแบบช่อกระจุกนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั้น ใบประดับเป็นรูปไข่ ส่วนปลายจะเรียวและแหลมด้านขอบเรียบนะคะ รูปทรงของดอกก็จะมีส่วนคล้ายนกตัวเล็กๆที่โผล่ออกมา จากใบประดับสีชมพูอมแดงคล้ายกลีบดอกไม้นะคะ จากลักษณะดังกล่าวทำให้ถูกเรียกว่านกน้อยนำโชคนะคะ สีของดอกก็จะเป็นสีชมพูปนสีเขียว กลีบดอกมีการลดรูปเหลือเพียงเกสร ซึ่งเกสรเพศผู้จะอยู่รวมกันเป็นกระจุก และเกสรเพศเมียก็จะโน้มลง ผลก็จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ทรงผลคล้ายแอปเปิลเลยนะคะ ตัวผลเป็นสีเขียวอ่อน มีแถบเส้นสีชมพูแบ่งออกเป็น สี่ถึงห้า แฉกนะคะ เมื่อผลสุกก็จะมีสีเหลืองน้ำตาล ผิวของผลจะเหี่ยวนะคะ เมล็ดภายในผลก็จะมีเมล็ดประมาณ หนึ่งถึงสอง เมล็ดนะคะ มีสีน้ำตาลเข้มจนดำ ขนาดประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะคะ และจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการแยกลักษณะของต้นนกน้อยนำโชค ที่เป็นต้นตัวเมียและต้นตัวผู้นะคะ นกน้อยตัวแรกที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็คือ นกน้อยตัวเมียนะคะ นกน้อยเพศเมียก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมากนั่นก็คือใบต่างดอกนะคะ ใบต่างดอกนั้นจะสามารถเปลี่ยนตัวเองจากสีเขียวอ่อนเป็นสีเขียวอมแดงอมชมพูได้เลยนะคะ อีกลักษณะที่สามารถระบุเพศได้ก็คือใบนะคะ ใบนกน้อยเพศเมียจะมีลักษณะใบที่ใหญ่วงรีออกไปทางกลมนะคะ และลำต้นจะค่อนข้างเกือบตรงเลยนะคะ ส่วนนกน้อยเพศผู้ก็จะมีใบขนาดเล็กกว่า ปลายใบเรียวแหลมกว่านะคะ โดยจุดเด่นของเพศผู้ที่เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนก็คือเขาจะไม่มีใบต่างดอกนั่นเองนะคะ แต่ถึงเขาจะขึ้นชื่อว่านกน้อยเพศผู้ แต่สีนกน้อยของเขาเป็นสีชมพูเลยนะคะ ซึ่งต่างจากนกน้อยเพศเมียที่มีสีเขียวอ่อน จุดขายของนกน้อยเพศผู้ก็คือ เขามีใบหลายสี ลำต้นจะเป็นเส้นซิกแซกนะคะ เกร็ดความรู้ใบต่างดอกมีหน้าที่อะไร ใบต่างดอกจะเจอในนกน้อยเพศเมียนะคะ ก็มีลักษณะเป็นใบขนาดเล็กมีสีเขียวอมชมพู จนถึงชมพูอมแดงเมื่อได้รับแสงแดดทั้งวันนะคะ ซึ่งหน้าที่ของใบต่างดอกก็คือ การล่อแมลงให้มาผสมเกสรดอกไม้ข้างใน ซึ่งก็คือนกน้อยที่มีสีเขียวนั่นเอง และเพราะเหตุนี้จึงทำให้ใบต่างดอก มีความสำคัญมากในการล่อแมลง เพราะนกน้อยสีเขียวไม่สามารถสร้างแรงจูงใจให้แมลงได้นะคะ ต่างจากนกน้อยเพศผู้ที่มีสีชมพูสด และมักจะอยู่ด้วยกัน สองถึงสาม ตัวทำให้เป็นจุดสนใจง่ายกว่านกน้อยเพศเมียนะคะการขยายพันธุ์ของนกน้อยนำโชคก็มีวิธีการอยู่ สาม วิธีก็คือ การปักชำ การเสียบยอด และการเพาะเมล็ดนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยว่าที่บ้านท่านได้ปลูกนกน้อยนำโชคไว้บ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ